อ่ะโอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอย่างที่เห็นกันไปต้นคลิปนะครับผมไปซัดตัวนี้มา เป็นไงเขา เดี๋ยว <laughs> กล้อง เป็นไงแพนโอ้โห production 1 ล้าน subscriber ในอนาคตเอาไปว่าถุงออกแล้วกันแต่แดนโห <laughs> คุณภาพ1 ล้าน subscriber ใช่ครับผมโดนตัวนี้ไปนะครับประมาณ 20,000 <laughs> นั่นก็คือแว่น VR นั่นเองนะครับเอาออกมาหน่อยสิเป็นยังไงบ้างนี่คือ Pico 4 Ultra นะท่านผู้ชมนั่นคือแว่น VR ของผมนั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยท่านผู้ชมที่ผมไปหาดูนะฮะผมไปหาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าเมกาโลดอนไม่ใช่ชื่อว่าเมตาอะไรนะลืม <laughs> เป็นเมตา3อ่ะ ผมกลับมาแล้วนั่นก็คือเมตาอะไรนะลืมอีกรอบผมกลับมาอีกรอบนึงนะครับนั่นคือเจ้า Meta Quest 3 นั่นเองนะท่านผู้ชมนั่นก็คือเป็นเขาเรียกว่าเหมือน VR อีกอันนึงนะครับที่คุณภาพเนี่ยโอ้โห <laughs> สุดยอดเลยโอ้ป้ายราคายังติดอยู่เลยอย่างนี้นะครับไปซื้อมาในห้างมาเรียบร้อยนะซึ่งแน่นอนว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีไม่ใช่อาจสิต้องมีแน่นอนนะครับนั่นก็คือคอนเทนต์ VR นั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้อ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปผมตื่นเต้นมากนะครับว่าเจ้า Pico 4 Ultra เนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะแล้วก็คุณภาพขนาดไหนนะผู้ชมอ่ะไปเปิดกล่องกันดูโอ้โหเรียกได้ว่าช่องแคทเกมสู่ช่องรีวิว <laughs> มันเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ยนี่ผมไม่เคยเปิดมาเลยเนี่ย <laughs> โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก ครั้งแรกเหมือนกันนะผู้ชมครั้งแรกพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะฮะโอ้ มาแล้วมาแล้วอ๋อ <laughs> มาแล้วอุ้ยแน่นมากแน่นมากแป๊บ โอ้มาเป็นกล่อง นี่กล่องหูท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นหรือเปล่ากล้องไม่เห็นนะครับแต่ว่าเขียนตรงนี้ตรงกลางนะครับว่า Pico นะฮะนี่สวยมาก เตียงกาอยู่ นี่เลย Pico ไม่เห็นนะครับโอ้โหโลโก้ดีมากๆท่านผู้ชมนะฮะโอ้ผมเปิดถูกฝั่งแล้วครับ <laughs> มาแล้ว นี่เลยครับนี่คือแว่น VR โอเคเล่นยังไงเนี่ย มีจอย1อันนะครับเวลาเปิดมานี่จอย1อันนะฮะกล้องเฮ้ยกล้องโฟกัส นี่กล้องเป็นแบบนี้นะครับซึ่งมีตรงปุ่มตรงนี้มาด้วยนี่คืออะไรเนี่ยโอ้แล้วมีปุ่มนี้ด้วย what <laughs> มี A มี B มีเคลื่อนย้ายมีนี่มีนี่มีให้จิ้มโอ้ my god มีฐานที่ใส่หรือเปล่านี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือดึงได้โอ้อย่าดึงเลยอันนี้มีให้แกะด้วยเนี่ยลองดูโอ้ จะเป็นอย่างนี้เลยโอ้มันคือที่ใส่ถ่าน2เมกะไบต์ <laughs> ถ่านบ้านใครเขาเรียกว่าเมกะไบต์เนี่ยเป็นถ่าน2ก้อนนะผู้ชมเป็นถ่านอะไรปกติเลยนะครับตามเซเว่นอะไรมีหมดเราใส่กลับไปที่เดิมนะครับ โดยการกดตรงนี้นะฮะอุ้ยมีสั่นด้วยท่านผู้ชมดูนะนี่มีแสงเห็นป่ะโอ้ <laughs> ยังไม่ทันได้เล่นก็เริ่ม over นะ โอ้โห โอ้ดีดีดีมากครับเข้ามือสุดๆ โอ้โห น่าสนุกแฮะ แล้วกล้องมันเบลอหรือว่าเธอไม่ชัด อีกข้างนึงก็เหมือนกัน คล้ายๆกัน แล้วทำไมด้านนี้มันมีสีฟ้าขึ้น อย่าบอกนะเราเผลอไปถอดแบตมันแป๊บหนึ่งผมปวดหลังมาก <laughs> ขอแบบนี้แล้วกันอ่ะ นี่ถอดแบตปุ๊บ ข้างในมีก้อนเหมือนเดิมนะครับ 2 ก้อนนะครับ เป็น double A นะฮะ เชิบโอ้โหมีสั่น <laughs> มีสั่น มีสีฟ้าขึ้นเรียบร้อย เช็คนะครับ ว่าของไม่เจ๊ง โอเค รู้สึกว่าต้องมีแสงเพิ่มไหมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึงผมทำแสงแป๊บหนึ่งเป็นไง มีแสงเพิ่มไหมสวยขึ้น นี่เป็นไง <laughs> ปะทุย production นะครับ1 ล้าน subscribe แน่นอนแบบนี้ ซึ่งจบกันไปนะครับสำหรับ ที่จับนะฮะเขาเรียกว่าที่จับมืออันต่อไปก็คือเจ้าแว่น VR ตัวนี้ โอ้โห <laughs> ข้างหน้าเท่มากๆท่านผู้ชม นะครับนี่ฮะ รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกระดาษหรือเปล่านี่เห็นไหมเป็นกระดาษให้แกะนี่นี่นี่จริงด้วยท่านผู้ชมมา เรามาเปิดพร้อมกันดูนะครับ เป็นยังไง one two โอ้โห ชัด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  อ๋อโอ้โห สะท้อนด้วยเดี๋ยว น่ากลัวอยู่ <laughs> โอ้ สะท้อนแสงแบบนี้เลยครับ เรียบร้อย โอ้โห <laughs> มาเลยครับ มาเลยครับแล้วตรงกลางนี่คือยังให้แกะอีกนี่แกะได้แล้ว แกะได้แล้วนะครับ โอ้ มันคือกล้องนะผู้ชมนี่ ซึ่งประมาณนี้นะฮะ นี่คือกล้องนะครับ โดยรวมเท่มากๆนะฮะ <laughs> อันนี้คือราคา 20,000 นะ ใกล้เคียงกับเจ้า Meta นะครับ Meta นี่ 23,000นะครับ อันนี้ราคาไม่เท่านะครับเจ้า Pico แต่ว่าก็คุณภาพใช้ได้เหมือนกันนะฮะ แว่นเขานะครับ ข้างนอกเนี่ยนี่ตรงนี้เขาจะปิดไม่ให้ดูนะครับ แสดงว่าเราเล่นไม่ได้นะครับ เอาไปคืนได้เลย นี่ผมไม่อยากจับกล้องเลยนะผู้ชม <laughs> จับทีนึงนี่มีรอยขึ้นมาเนี่ยโอ้โห กลัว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  ของเพิ่งซื้อ <laughs> ของเพิ่งซื้อกลัวมากประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมโอเคไหมซึ่งข้างในกล่องเนี่ยเขาก็มีแค่นี้นะ เนี่ยมีแค่นี้เอง แล้วก็ข้างในเนี่ยน่าจะเป็นแบบน่าเป็นสายท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงลองดูนะครับ อันนี้คือแว่นนะครับ เป็นแว่นเขาเรียกว่ากันสำหรับคนที่แบบใส่แว่นนะ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ อันนี้ สายจูง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สายสะพาย สายห้อย นี่ไม่รู้ห้อยอะไรเหมือนกันนะครับ ผมไปอ่านคอมเมนต์มา เอาไปดูเขาบอกมานะครับ มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น เหมือนเป็นแบบ Type C นะครับ เป็นตัวชาร์จแบตแล้วก็ตัวส่งข้อมูลได้ด้วยอันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะที่ซื้อมาซึ่งถือว่าเจ๋งมากๆท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองดูนะครับว่า work หรือว่าเจ๋งแค่ไหนท่านผู้ชม ยังเชื่อมคอมไม่เป็น <laughs> ขออนุญาตเล่นก่อนโอ้โหนี่ก็ครั้งแรกเปิดมาพร้อมกัน นี่ประมาณนี้เลยนะครับดู insert 1 ล้าน subscriber โอ้โอ้โอ้โห insert ครับ insert insert ครับ insert ดีนะครับ อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับ จะได้เป็น1ล้าน subscriber insert ก็จะดีแบบนี้ตลอดกาลเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ผมได้นะครับอ่ะต้องลองใช้ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเล่นดูก่อนนะผู้ชมสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเชื่อมในคอมให้ดู แล้วก็น่าจะมีอัดคลิปเนาะ แต่ว่าผมยังทำไม่เป็น แต่ว่าเดี๋ยวก็น่าจะทำเป็นนะครับ โอเค ไป ท่านผู้ชมก็คงได้เห็นตอนที่ผมเข้าเกม3D แล้วก็เข้าคอมเรียบร้อยเนาะ ผมเล่นเป็นเรียบร้อย ขออนุญาตไปฝึกเล่นก่อนชั่วโมงหนึ่งแป๊บหนึ่ง see you ครับผม อ่ะตอนนี้เราก็ได้ไปอยู่ใน VR เรียบร้อย เป็นไงเสียงผมแตกต่างไปหรือเปล่า เพราะว่านี่คือผมใช้ไมค์จาก VR นะ <laughs> โอ้ my god อ้าวห้องมันมืดไปแป๊บหนึ่งผมเปิดไฟก่อน โอ้ห้องมันมืดมากท่านผู้ชมเห็นไหมถ้ามืดปุ๊บมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับ ต้องมานั่งจัดที่นอนอีกไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมมันรกขนาดนี้ เพราะว่าเมื่อคืนเผลอหลับเราเข้าไปในอีกโลกนึงดีกว่า จะได้แบบสบายตา เป็นไง <laughs> ซึ่งจริงๆแล้ว VR เนี่ยผมลองเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ มันมีระบบต่างๆมากมายนะ ซึ่งอันนี้เอาออกไปก่อนนะเอาออกไปก่อนนะครับ นี่เราจะมีมือนะครับสองข้างเลยท่านผู้ชม มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มไม่เลื่อนๆแบบนี้เอาไว้เดินนะฮะ ปุ่ม Y ปุ่ม Z ปุ่ม Z ตัวไหน Z Z กี่โมงไงนี่มัน X เอาเป็นว่ามันก็มีปุ่มให้เล่นนะครับ อันนี้ปุ่มคลิกนะฮะข้างหลังนี้ และปุ่มข้างๆนี้เอาไว้ทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืม เอาง่ายคือมันเท่ มันเฟี้ยว แล้วก็มันใช้งานได้นะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอย่างแรกเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง นี่ อย่างแรกมี Angry Bird เลื่อนได้ครับ เลื่อนได้ เรามาเล่นเกมสักหน่อยละกันท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปเรียกได้ว่าเป็น Steam ของเขานะครับ Steam เนี่ยมีเกมเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม แต่ว่าอย่างแรกคือ Angry Bird มา โอ้ และสุดอะไรนะ Rovio โอ้ my god Angry Bird VR <laughs> โอ้ น่าสนใจมากนะครับอ้าวนี่มันผมมาอยู่ไหนแล้วเนี่ย จริงๆมันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้ซื้อเกมนะฮะ เพราะว่าเกมที่อยู่ใน Steam เนี่ยน่าสนใจสุดๆเลยนะครับ โอเค <laughs> รอบตัว โอ้โห แล้วดูเป็นปุ่มโดนปุ่มเอาอันนี้ไปแตะปุ่มได้ไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ แตะปุ๊บมีปัญหา แตะปุ๊บมีปัญหา <laughs> แตะปุ๊บไม่ได้ โอเคคลิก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 ไป น้อย Angry Bird ตัวเล็ก อย่างแรกเลย trick shot นี่เราเอามือลูบโอ้ นี่มัน Angry Bird ของจริงอ่ะเนี่ย Oh my god what is that โยพวก <laughs> โอ้ โอ้สุดยอดมากท่านผู้ชม อ๋อบอ รับเลย โอ้5,000แต้ม <laughs> โอ้นี่มันอะไรเนี่ยระบบพร้อมสำหรับการอัปเดตอ๋อผมอัปเดตมาเมื่อกี้นะครับก็เลยขึ้น โอ้โหมีเมือง แบบนี้เราต้องซูมข้างล่างท่านผู้ชมนี่ระเบิดแบบ ทีเดียวหายหมดแน่นอน ปั๊มนี่ไง <laughs> โอ้นี่มันอัจฉริยะแมนจริง เรียบร้อยเกลี้ยงโอ้นี่มันเป็นที่ตั้งด้วยท่านผู้ชมไม่อันนี้มันไม่เห็นมือผมนะแต่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นมือผมแล้วกันไอ เนี้ย <laughs> ไอเนี้ยดูลูกหัวลูกหัวเอ้ย น้องน่ารักมากดูดิ โอ้ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาเล่นแบบนี้มาก่อน <laughs> โอ้น้อง น้องตัวเล็กสองตัวสวัสดีสวัสดีเอาหน้าไปชนได้ไหมเอาหน้าไปชนได้ไหม เอาหน้าไปชนได้ไหมเอาหน้าชนทะลุ <laughs> โอเค มาต่ออันนี้เขาบอกให้ยิงไปตรงนี้อ่ะไม่ยิงอ่ะเรายิงฐานดีกว่า ซูมเลยแรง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  ปัก มาตัวเล็กมาต่อ ลองยิงฐานมันให้ล้มทีเดียว เรียบร้อยเลยไหม <laughs> เรียบร้อย อย่างมันเลยอ่ะ โอ้ 3D สุดๆไปต่อ เลยครับมา อันนี้เราเอี้ยวตัวได้ไหมเดี๋ยวเป็นผมขอ ออกจากผ้าห่มแล้วก็เอี้ยวตัวยิงแบบสมาช โอ้เอี้ยวตัว หล่อๆเอี้ยวตัวหล่อๆได้เลยยิง ตรงกลางเรียบร้อย เราเล่น Angry Bird เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยเลยครับได้มา1 ล้านกว่าแต้มเอาไปแลกกับข้าวได้ จะแลกได้กี่โมงเนี่ย อันนี้ยิงไหนดียิงมีระเบิดตรงนี้ท่านผู้ชม มีระเบิดข้างหลัง เอาข้างหลังก่อนดีกว่าเล็งให้มันแม่นๆ เอี้ยวตัว เอี้ยวมือ เรียบร้อย แม่งไม่ตายเลยสักตัวโอเค รอบนี้เรายิงระเบิดตรงกลางกันดู ว่าเป็นไงบ้างปัง โอ้อันนี้ work แฮะ โอเคเหลือตัวเดียวตัวที่อยู่ตรงนี้ เรายิงแบบ เรายิงตรงนี้ดีกว่า มันน่าจะพังนี่พังเลยหรือเปล่า เรียบร้อย <laughs> แม่นจริงๆ yes น่าเหลืออีกด่านหนึ่งนะครับอ้าว หมดแล้วเย่ดีใจด้วยคุณเล่นจบแล้วประมาณนี้ท่านผู้ชมคือเขาให้แบบลองๆนะฮะลอง test โอ้ปิดเสียงได้ด้วยเปิดเสียงได้ด้วยอู้ยังมีอีกเกมหนึ่งท่านผู้ชมที่ยังให้เราเล่นนะครับให้เราทดลองก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปยัง เกมต่างๆนะฮะท่านผู้ชมโอ้นี่เป็นโอ้โห what เดี๋ยว คือ มานี่ก่อนเลยมาน้องมานี่ก่อนท่านผู้ชมนี่มันรกนิดนึงนะผมพูดตรงๆเพราะว่าผมหลับ <laughs> ผมหลับแล้วผมเพิ่งตื่นแล้วตื่นปุ๊บผมมาเล่นเลยเพราะผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมรอคอยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าห้องมันจะดีขึ้น <laughs> อันนี้อะไรวางวอหอคอยกด trigger บน control แล้วก็ วางอ๋อ <laughs> ผมวางตรงนี้เดี๋ยวมันในชีวิตจริงมันไม่มีอะไรอ๋อ Oh my god ได้ ระวังเลยใช่ไหม วางเลยโอ้มีตัวเล็ก <laughs> มีไอตัวเล็กออกมา อุ้ยตัวเล็กยิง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 ตัวเล็กเอาตาย ตัวเล็กตายอัปเกรดหอคอยหยิบหอคอยขึ้นมาอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปใส่ที่เดิม โอ้โหโอ้โห อะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้น โอ้ my god โอ้ my god ยิงโอ้ยิงตายโอ้ตัวเล็กตัวเล็กจับตัวเล็กหน่อยได้ไหมจับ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 หน่อยนี่มือผมเองจับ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 ไม่ได้อะ สวย หมุนได้ด้วยโอ้ แล้วผมไม่อยากเล่นนะผมเบื่อแล้ว ไปเล่นคอมต่อ <laughs> ได้เหมือนกันเหรอเนี่ยเราเล่นเรากลับมาก่อน ต้องอัปเกรดไหมโอยังไหวอยู่เนาะนกกระยูงเริ่มออกมาแล้วนกกระยูง wave ที่3แล้วท่านผู้ชมนี่นี่นี่นี้เห็นไหม wave ที่3แล้วนะครับมีเลือด100มีตังค์50 บาท ตังค์มาเลยครบ100เนี่ยเอาตังค์นี่มา โอเคอัปเกรดต่อ วัดอัพไม่ได้แล้ว งั้นวางเพิ่มวางเพิ่มไปไม่ไหวไม่เป็นไรนี่โอ้โครงกระดูกเริ่มมาแป๊บนึงนะ มันเลื่อนหอคอยได้หรือเปล่า ไม่ได้ไม่น่าจะได้นะครับ โครงกระดูกมันเริ่มยากนะท่านผู้ชมโอ้โหโครงกระดูกนี่ยากมากเลยฮะ เฮ้ยผมจะไหวได้ไงเนี่ย เอ้าพัง พังแล้วพังอ๋อตังมา ว้า อ่ะซึ่งนอกจากที่เราจะมีเกมให้เล่นแบบนี้แล้วนะครับนี่ Store นะฮะนี่คือเราจะมีแบบโอ้โหเกมหลากหลายเนี่ยให้เล่นเลยนะอย่างเช่นแบบนี่เกมมาหมวดหมู่เกมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเป็น Pico Store นะฮะท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าเกมเนี่ยแบบนี้แล้วใช่ไหมเรายังมีSteam อีกนะ Steam ที่อยู่ในคอมนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งอ่ะนี่ในคอมผมนะครับก็ยังมี Steam นะครับที่เนี่ยผมเปิดเอาไว้เลยนะฮะนี่ท่านผู้ชมเห็นชัดกันหรือเปล่าในแว่นผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดแต่ว่าอัดหน้าจออาจจะมาออกมาชัดนะท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่า Steam ในคอมเนี่ยมันมีเกมเยอะกว่านี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูเกมเข้าก่อนนะครับ วันนี้ยังไม่ซื้อนะครับ <laughs> ยังไม่ซื้อนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะฮะเดี๋ยวผมค่อยเล่นให้นะฮะเพราะว่าวันนี้ผมว่ายังไม่ได้ดูเกมเลยนะครับว่าผมอยากเล่นเกมอะไรแต่ว่าก็มีคอนเทนต์เอา VR มาแน่นอนมันแน่นอน <laughs> นี่เกมอะไรเนี่ย600เหรอ <laughs> แพงเหลือเกินแต่ละเกมเนี่ยมันแพงมากนะใน VR เนี่ย Final Fantasy แบบเนี้ยหัวใจผมวายก่อนเพราะฉะนั้นพอไว้ก่อนเลยละกันนะครับ <laughs> ไม่งั้นผมอาจจะตายคา VR เลยก็ได้แค่ไปรู้โอ้มี Cooking Simulator ด้วยโอ้ my god เนี่ยมันมีเกมเยอะมากนะผู้ชมราคาไม่ใช่เล่นๆนะครับ
<laughs> ราคาก็แพงอยู่ ซึ่งนี่คือ VR มีอะไรที่ผมต้องแนะนำอีกไหม มีนี่เนี่ยนี่ Connect ก็คือ Connect ไปยังคอมนะครับ อันนี้มี motion tracker นี่ยังไม่ได้ซื้อนะท่านผู้ชมผมต้องซื้อแยกไปอีกนะฮะ อันนี้ 3,000 <laughs> มันแพงมากก็เลยแบบเรายังไม่ได้เล่นเกมออกกำลังกายใช่ไหมมัน tracker ตอนแบบเราวิ่งเลยวิ่ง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 เลยเราก็คงจะไม่ได้ซื้อมาเล่นเพราะว่าปกติผมเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วก็ไปวิ่งตอนเย็นดีกว่า <laughs> ถ้าวิ่งกับ VR เนี่ยมันอาจจะชนเข่าแตกก็ได้ใครจะไปรู้นี่ถ่ายรูปด้วยเนี่ยรู้ไหมเนี่ยโอ้ my god ดูโอ้โหถ่ายกีตาร์ถ่ายกีตาร์ ถ่ายแชะการตั้งค่าต่างๆก็มีเปลี่ยนบรรยากาศนะท่านผู้ชมนี้ <laughs> เรามาบนภูเขาแล้วครับไปข้างหลังก็โอ้ โอ้ยอ่ะเราไปใบไม้ร่วงโอ้ใบไม้ร่วงใบไม้ร่วงมีต้นไม้อยู่ข้างหน้าเรานะครับแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ นั่นกวางใช่ไหมนะนั่นกวางนี่เนี่ย <laughs> กวางวันนี้หิวข้าวให้เอากวางนี้ไปกินได้ไหมนี่ฤดูหนาวโอ้ หนาวหนาวเหลือเกินพอละเลิกเบียวดีกว่าน่าจะหมดเรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ก็ประมาณนี้ซึ่งนี่เป็นแค่คร่าวๆเท่านั้น <laughs> คร่าวๆนะฮะท่านผู้ชมโอ้ถ้ามีกับเนี่ยอร่อยอะไรเนี่ยอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมมี VR Chat ที่ผมไปคุยคนอื่นได้มีการอะไรเนี่ยกันเอเลี่ยนกันเอาเล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูเสียงแล้วก็ดูอะไรก่อนแล้วกันนะว่าต้องพัฒนาตรงไหนบ้างนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าเสียงโอเคไหมถ้าโอเคก็ไม่ต้องเชื่อมกับไมโครโฟนแต่ว่าถ้ามันแย่จริงก็ต้องเชื่อมไมโครโฟน โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับแค่นี้